รีวิวนะครับHonda ADV นะฮะ150นะครับผม นี่นะ ชิวหน้านะฮะ สีดำ dark นะฮะดำ90นะครับผม นะครับลองนะครับผม นี่นะครับ
คุยแล้ว
ไฟหรี่หน้านะฮะ สีน้ำเงินนะครับผม ซ้ายขวานะครับ ไฟหน้านะฮะ สีฟ้าไฮบริดนะครับ ลองนะครับผม ซ้ายขวานะครับ
ลาก่อนลูกชายพ่อข้า เข้าไปไม่นานหรอก
โอ้สวยจัง
ไม้นะฮะ
ลาก่อนไหม
ฟ้าไฮบริดเหมือนกันนะครับผม ลองนะเครื่องนะครับ สองชิ้นนะ
โอ้
ไปไป
ก็กุญแจนะฮะ เคฟล่านะครับ สีดำนะ ไฟ ไฟเลี้ยวนะฮะสีสโมกนะครับผม นี่นะ ซ้ายขวานะครับ ไฟท้ายนะ สีสโมกเหมือนกันนะครับผมลองนะเครื่องนะครับ ไฟเลี้ยวนะ สีสโมกเหมือนกัน ซ้ายขวานะครับ โอเคครับผมเรียบร้อย